สวัสดีครับ พบกับผม TewanChannel นะครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน 63 รอบเช้าก่อนเปิดตลาดข่าวราคาทองคำ วิเคราะห์ราคาทองคำ แนวโน้มราคาทองคำมาอัปเดตกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารราคาทองคำ วิเคราะห์ทองคำ แนวโน้มทองคำ ซึ่งครับราคาทองโลก Gold Spot อยู่ที่ 1,867 เหรียญต่อออนซ์ ซึ่งเมื่อคืนนี้ก่อนปิดตลาดนิวยอร์กอยู่ที่ 1,877 เหรียญ บวกมาอยู่ที่ 9 เหรียญ หากอยู่ในระดับนี้นะครับ วันนี้ราคาทองในประเทศไทยจะมีการปรับเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ค่าเงินบาทอยู่ที่ 30 บาท 21 สตางค์ และค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ 92.99 จุดครับ ราคาทองคำ rebound ขึ้นมาจาก low เมื่อวานนี้ที่ 1,856 เหรียญ ล่าสุดอยู่ที่ระดับ 1,870 เหรียญ จะเห็นได้ว่าราคาไม่ได้ทำ new low ที่เคยทำเอาไว้ที่ 1,850 เหรียญ โดยกำลังพักตัวสร้างกรอบ sideway เล็กๆ ทำให้มีโอกาสดีดขึ้นไปทดสอบแถวต้านที่ 1,890 อีกครั้ง แนะนำหาจังหวะเข้าซื้อเมื่อราคาย่อเข้าใกล้โซนแนวรับที่ 1,860 ถึง 1,856 เหรียญต่อออนซ์ และทำการขายเมื่อราคาดีดตัวขึ้นมาไม่ผ่านแนวต้านที่ 1,890 ถึง 1,902 เหรียญ เพื่อเก็งกำไรระยะสั้นครับสำหรับราคาทองคำแท่ง 96.5% ตามประกาศสมาคมค้าทองคำรอบเช้า รับซื้ออยู่ที่ 26,750 บาท ขายออกที่ 26,850 บาทครับ เรามาดูราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียม ซึ่งจะเป็นราคากลางจากการคำนวณของสมาคมค้าทองคำและผู้ค้าปลีกรายใหญ่ทางสมาคมค้าทองคำได้กำหนดไว้นะครับ ครึ่งสลึงขายออกอยู่ที่ 3,706 บาท รับซื้อ 3,344 บาท 1 สลึงขายออกอยู่ที่ 6,913 บาท รับซื้อ 6,688 บาท 2 สลึงขายออกอยู่ที่ 13,625 บาท รับซื้อ 13,375 บาท ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าราคานี้อาจจะไม่เท่ากันในแต่ละร้านนะครับ ซึ่งแต่ละร้านนั้นจะรับซื้อและขายออกไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับค่าพรีเมียม และส่วนต่างที่เกิดขึ้นครับ น้ำหนัก 1 บาท ขายออกอยู่ที่ 27,050 บาท รับซื้อ 26,750 บาท น้ำหนัก 2 บาท ขายออกอยู่ที่ 54,050 บาท รับซื้อ 53,500 บาท น้ำหนัก 5 บาท ขายออกอยู่ที่ 134,250 บาท รับซื้อ 133,750 บาท น้ำหนัก 10 บาท ขายออกอยู่ที่ 268,500 บาท รับซื้อ 267,500 บาทครับ ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ตามประกาศสมาคมค้าทองคำ ขายออกที่ 26,272 บาท รับซื้อ 27,350 บาท ทองรูปพรรณ 99.99% รับซื้อ 27,227 บาทครับเรามาดูราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเนิดโดยเฉลี่ย ซึ่งราคาแต่ละร้านนั้นไม่เท่ากันนะครับ ครึ่งสลึงขายออกอยู่ที่ 3,856 บาท 1 สลึงขายออกอยู่ที่ 7,313 บาท 2 สลึงขายออกอยู่ที่ 14,225 บาท น้ำหนัก 1 บาทขายออกอยู่ที่ 28,250 บาท น้ำหนัก 2 บาทขายออกอยู่ที่ 55,500 บาท น้ำหนัก 5 บาทขายออกอยู่ที่ 137,650 บาท น้ำหนัก 10 บาทขายออกอยู่ที่ 272,500 บาทครับ ก่อนซื้อขายทุกครั้งโปรดตรวจสอบราคาอัปเดตก่อนนะครับ เพราะราคาทองนั้นจะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ